แต่ช่วงนี้ธุรกิจกำลังขยับขยายเขามัวยุ่งอยู่กับงานแม้ว่าในมือจะมีเงินมากมายแต่กลับละเลยลูกชายไป เสี่ยวไปนายใส่ใจพวกเด็กๆมาก หวังผิงกล่าวออกมาด้วยความรู้สึกผิด เจียงเสี่ยวไปได้ยินแบบนั้นจึงกล่าวไปว่าหวังผิงที่เราทุกคนยอมทำงานหนักก็เพื่อต้องการให้ครอบครัวของเรามีความสุขไม่ใช่หรือ แต่เพื่อที่จะสร้างรายได้นายไม่สามารถใช้เวลาทั้งหมดไปกับการหาเงินจนลืมว่าทำไมเราถึงต้องหาเงิน ดังนั้นไม่ว่านายจะงานยุ่งแค่ไหน นายก็ต้องใส่ใจคนในครอบครัวด้วย หวังผิงพยักหน้าซ้ำ ฮ่าฮ่า ในขณะนี้เขาก็เข้าใจทันทีว่าทำไมเจียงเสี่ยวไปถึงกลับบ้านเร็วทุกวันเป็นเพราะเขาต้องการใช้เวลากับภรรยาและลูกสาวให้มากขึ้นนี่เอง พวกเขาทั้งสองพูดคุยกันอีกสักพักจากนั้นเจียงเสี่ยวไปก็ไปทำกุ้งอบน้ำมันต่องานนี้กินเวลาไปจนถึงเที่ยง เมื่อเสร็จงานเขาก็เดินออกประตูมาพร้อมกับบิดเอวซ้ายขวาเพื่อคลายเส้น ก่อนจะหันไปเห็นเจียงชานและหวังกังมองมาที่เขาด้วยความกระตือรือร้นอยู่ที่สนามหญ้าปรากฏว่าเด็กน้อยสองคนจำสิ่งที่เจียงเสี่ยวไปบอกให้ไปเล่นหมากรุกรอก่อนและจะพาไปเที่ยวหลังจากทำงานเสร็จ ทั้งสองจึงรอเขาอยู่ที่สนาม ป่าป้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดี เจียงชานถามออกมาด้วยความคาดหวัง ส่วนหวังกังก็ตะโกนออกมาว่าลุงเจียงไปเที่ยวกัน เจียงเสี่ยวไปรู้ว่าเด็กน้อยสองคนรอเขามานานแล้ว เห็นแบบนั้นเขาก็ไม่คิดที่จะพักและพาทั้งสองออกจากร้านไป ในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ในเมืองชิงโจวยังไม่มีสนามเด็กเล่นหรือสวนสนุกแม้แต่แห่งเดียว เด็กๆในยุคนี้จึงไม่มีที่เล่นสนุกมากนัก แต่ถึงอย่างนั้นในอุทยานภูเขาชีเฟิงในเมืองจิงโจวก็ถูกสร้างเป็นสวนป่าที่มีสวนสัตว์ขนาดเล็กอยู่ข้างใน เจียงเสี่ยวไปจึงพาเด็กน้อยทั้งสองคนไปที่สวนสัตว์เป็นครั้งแรกพวกเขาได้เห็นสุนัขจิ้งจอกหมาป่าม้าลายนกยูงและสัตว์ชนิดอื่นๆซึ่งเป็นการเปิดหูเปิดตาของพวกเขาและทำให้พวกเขาประหลาดใจไม่น้อย ต่อมาเจียงเสี่ยวไปก็พาพวกเขาไปที่ห้างสรรพสินค้า สถานที่แห่งนี้เป็นอีกที่หนึ่งที่เด็กๆจะได้สนุกสนานในช่วงวันหยุดและที่สำคัญไปกว่านั้นคือพวกเขาต้องได้ประโยชน์จากการเที่ยวด้วย เจียงเสี่ยวไปจึงซื้อของมากมายในห้างสรรพสินค้าให้พวกเขาสองคนรวมทั้งซื้อเสื้อผ้าอาหารและของเล่นมากมายกลับไปที่บ้านด้วย แน่นอนว่าตอนที่เจียงเสี่ยวไปซื้อของเขาก็ไม่ลืมที่จะซื้อของกลับไปให้เจียงถิงและเจียงเสี่ยวอวีด้วย ปีนี้เจียงเสี่ยวอวีอายุสิบสองปีและนี่คือวันเด็กปีสุดท้ายของเธอ ในช่วงเทศกาลก่อนหน้านี้เขาซึ่งเป็นพี่ชายไม่เคยได้ให้อะไรกับน้องสาวเลยแต่ตอนนี้เขามีเงินแล้วเขาอยากจะชดเชยให้ทั้งหมดในคราวเดียว ดังนั้นเขาจึงซื้อของมากมายกลับไปให้เธอในครั้งนี้ โชคดีที่ตอนนี้เขามีรถแล้วไม่เช่นนั้นเขาคงไม่สามารถขนมันกลับไปได้หมดจริง ฮ่าฮ่า หลังออกจากห้างสรรพสินค้าก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วเจียงเสี่ยวไปจึงพาเด็กทั้งสองคนกลับไปที่ร้าน ชานชานหนูเพิ่งใส่เสื้อผ้าใหม่เมื่อเช้านี้และตอนนี้หนูก็ได้กระโปรงใหม่อีกแล้วหรือ ป่าป้าซื้อให้ค่ะ หวังกังก็ใส่เสื้อผ้าใหม่เหมือนกันหรือ ลุงเจียงซื้อให้ครับ พนักงานในร้านที่เห็นว่าเด็กทั้งสองกลับมาพร้อมกับเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เขาจึงพูดหยอกล้อทั้งสองด้วยรอยยิ้ม ส่วนเด็กทั้งสองก็แสดงท่าทีมีความสุข ป่าป๊ายังพาเราไปเที่ยวสวนสัตว์มาด้วย ผมเห็นลิงสุนัขจิ้งจอกและนกยูงด้วยขนของมันสวยมากจริงๆหนูก็เห็นม้าลายด้วย แล้วพวกหนูมีความสุขไหมพนักงานคนหนึ่งในร้านถามต่อ มีความสุขมากค่ะ มีความสุขครับ เด็กทั้งสองพูดออกมาพร้อมกัน สองเดือนที่ผ่านมาพวกเขาเล่นอยู่แต่ในร้านเกือบทุกวันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกจึงเป็นธรรมดาที่พวกเขาจะมีความสุข สิ่งที่เด็กทั้งสองไม่คาดคิดก็คือพวกเขายังได้รับของขวัญอีกชิ้นหนึ่ง แม้ว่าพวกเขาจะได้เสื้อผ้าและรองเท้าใหม่แล้ว แต่หวังผิงก็ยังซื้อของขวัญมาให้พวกเขาอีก ขอบคุณค่ะอาหวัง เจียงชานกล่าวอย่างสุภาพหลังจากได้รับของขวัญ ขอบคุณครับพ่อวันนี้ผมมีความสุขที่สุดเลย หวังกังรับของขวัญจากหวังผิงใบหน้าอ้วนๆของเขายิ้มอย่างสดใส หวังผิงทั้งประหลาดใจมีความสุขและรู้สึกผิดเล็กน้อยที่ลูกชายของเขากล่าวขอบคุณเขาออกมาแบบจริงจังขนาดนี้ เขาลูบหัวของหวังกังด้วยความเอ็นดูแล้วพูดอย่างจริงจังไปว่าเมื่อก่อนพ่อเอาแต่ทำงานใช้เวลาอยู่กับลูกน้อยเกินไปพ่อขอโทษนะ ได้ยินแบบนั้นหวังกังก็พูดอย่างเข้าใจว่าผมรู้ว่ามันยากมากสำหรับพ่อที่ต้องออกมาทำงานหาเงินทุกวันผมหวังว่าผมจะโตเร็วๆและสามารถหาเงินช่วยพ่อได้พ่อจะได้ไม่ต้องทำงานหนักแบบนี้ ดวงตาของหวังผิงเริ่มมีน้ำตาคลอเบ้าทันที ดังนั้นในวันนี้หวังผิงจึงตั้งใจพาเฝิงเยี่ยนหงเลิกงานเร็วกว่าปกติเพื่อที่จะได้กลับบ้านไปทำอาหารเย็นทานกับลูก เมื่อถึงตอนเย็นสามพ่อแม่ลูกก็ได้นั่งทานอาหารเย็นพร้อมหน้ากัน เพราะพวกเขาต้องการให้เวลากับลูกชายในวันเด็กให้ทั้งครอบครัวได้อยู่ร่วมกัน หลังจากที่เจียงเสี่ยวไปกลับมาถึงบ้านเขาก็มอบของขวัญที่เขาซื้อมาให้กับเจียงถิงและเจียงเสี่ยวอวีเจียงถิงเห็นแบบนั้นจึงพูดอย่างมีความสุขว่าขอบคุณนะคะลุงเจียง นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้รับของขวัญมากมายขนาดนี้ เจียงเสี่ยวอวีกลับรู้สึกเขินอายเล็กน้อยพี่รองหนูเรียนม หนึ่งแล้วนะทำไมยังต้องมาฉลองวันเด็กอีกล่ะ แม้ว่าเธอจะพูดแบบนี้แต่เธอก็ยอมรับของขวัญทุกชิ้นที่เจียงเสี่ยวไปซื้อมาให้อย่างมีความสุขเพราะมันคือของล้ำค่าสำหรับเธอ เมื่อเห็นเจียงเสี่ยวไปซื้อของมากมายให้ทั้งสองเจียงไห่หยางก็อดไม่ได้ที่จะบ่นว่าให้เขาใช้จ่ายเงินไม่คิดหน้าคิดหลังเจียงเสี่ยวไปจึงกล่าวว่าวันนี้เป็นวันเด็กครับพวกเธอควรได้ฉลองวันเด็กสักครั้งในชีวิตการซื้อของขวัญพวกนี้ให้ก็ไม่ถือว่าเป็นการใช้จ่ายที่สิ้นเปลืองอะไร เจียงไห่หยางได้ยินแบบนั้นก็ไม่ได้คิดจริงจังกับมันอีกเป็นเด็กเป็นเล็กยังมีเทศกาลฉลองกับเขาด้วยหรือ ขณะที่เขาพูดเขาก็ส่ายหัวไปมา เจียงเสี่ยวไปยิ้มและไม่พูดอะไรคนรุ่นพ่อแม่ของเขามักจะให้ความสำคัญกับเทศกาลแบบดั้งเดิมเท่านั้นเช่นเทศกาลฤดูใบไม้ผลิเทศกาลโคมไฟเทศกาลเชงเม้งเทศกาลเรือมังกรเทศกาลไหว้พระจันทร์เป็นต้น ส่วนวันสำคัญอื่นๆที่เกิดขึ้นใหม่เช่นวันสตรีวันเยาวชนและวันเด็กพวกเขาไม่คิดจะใส่ใจ ยุคสมัยต่างกันแนวคิดจึงต่างกันเป็นเรื่องธรรมดา เจียงเสี่ยวไปเข้าใจความคิดของพ่อแม่ดีแต่เขาก็ยังคงจัดการกับมันในแบบของเขาเอง แต่ก็เห็นได้ชัดว่าเจียงชานเจียงถิงและเจียงเสี่ยวอวีต่างมีความสุขมากหลังจากได้รับของขวัญใช่ไหม ดังนั้นเขาที่เป็นพ่อลุงและพี่ชายของเด็กทั้งสามคนก็ต้องไม่พลาดโอกาสที่จะได้ฉลองให้กับลูกหลานการให้ของขวัญถือเป็นการแสดงความห่วงใยและความรักต่อลูกหลานของเขา